ผู้ช่วยนะคะ นี่ก็เป็นโทรศัพท์ของย่าชินะคะ ก็ อยู่ที่โดมอีกเซมนะคะ ก็วันนี้ ผู้ช่วยก็ได้ไปดูที่ บ้านสอนสีเรืออะไรนะบ้านน้ำเที่ยงใช่ไหมนั่นแหละ ตอนแรกก็มีหมอลำตอยมาปุ๊บอ๋อเป็ดแล้วจบแล้วหมอลำเรายังไม่ได้ไปเต้นเลยทุกคน แล้วก็อยู่หน้าโดมนะคะ ทุกคน บรรยากาศขององค์ปู่ปาริจิตนะคะ ที่เป็นตอนยามเย็นนะคะ เพราะว่าไปซื้อของพาน้องไปบ้านม่วง แล้วก็ ช่วยน้องแบบทำนู่นทำนี่นะคะ น้องก็พับผ้าอะไรด้วยนะคะ ก็ เครื่องซักผ้าใช้ได้ปกติเนาะทุกคน ก็อยู่ที่โดมนะคะ นี่ก็มีหมวกกันน็อกมีต่างๆนานาของผู้ช่วยนะคะก็จะวางไว้ตรงนี้หมดนะนี่คือสีเล็บของผู้ช่วยทุกคน นี่ผู้ช่วยทาสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินแรงฤทธิ์ทุกคน นี่บรรยากาศของปู่ปาริจิตนะคะ ก็ใครที่ศรัทธา องค์ปู่ ปาริจิตก็สามารถที่จะมากราบไหว้บูชาขอพรได้เมื่อกี้มีฝรั่งมาด้วยนะทุกคน ฝรั่งมาเหมือนกันวันนี้ ฝรั่งก็มา บรรยากาศนั่งปู่เวลานี้นะคะ ก็ราวๆประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะคะใกล้จะค่ำคืนแล้วเนาะย่าก็ ไปทำความสะอาดนะคะ ไปทำความสะอาดให้น้องหมานะคะ ก็ อยู่กับผู้ช่วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็เงียบเหงาสงบสงบสงบมากเลยนะคะ ทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้นะคะก็ เมื่อวานนี้ผู้ช่วยจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อวานนี้หมาลุงหลุดทุกคน หมาลุงช่างหลุดออกมา แล้วผู้ช่วยก็เลยโทรเรียกนะจิโกมาแล้วจิโกหมาออกมาได้ไงแล้วจิโกก็โทรหานายชิดป่ะนายชิดก็เอาน้องตุ้นอ้อมาด้วยทุกคนเมื่อวานหมามันออกมาทุกคนไงหมามันออกมาเลยต้องช่วยกันจับแต่ว่าไอ้ตัวแรกน่ะ ไม่เป็นอะไร มันสามารถแบบ มันสามารถที่จะ ไหวติงได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ตัวใหญ่อ่ะไอ้ตัวใหญ่โอ้โหแรงเยอะมากเลย มันอ้วนมากเลยนะไอ้มีตัวหนึ่งที่อ้วนมาก โอ้โห มันจะเข้าร้านน้ำแข็งใสให้ได้เลยเมื่อวานเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้ว <laughs> แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันหนักจริงนะทุกคนเพราะว่ามันตัวใหญ่มาก หมาเนี่ยหมาของลุงช่างอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่ผอม ตัวหนึ่งมีตัวอ้วนตับเลย โอ้โห มันแรงเยอะมากเลยหมานะจริง ๆ นะ
นี้หาชุดสีกรมไว้นะคะ เวลา9 โมงเช้าเด้อ เอามาตากไว้เด้อเพราะว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงมาจากไหนเนี่ย คุณมาจากไหนเนี่ยอะ โอ้ ย่าสงสัยเขาติดพี่ต้นอ้อเนาะ ตอนนี้ย่าก็กำลังจะ อ๋อน้ำมนต์ จัดผลไม้อยู่เหรอ
โอ้หยุดตอนกี่โมงอ่ะ
โอ้ยแต่โอ้โหน้าเสือ
ฮะ
ฝนตกแรงมากวันเนี้ย
ฝนตกหนักมากเลยเหรอ
หนัก
มีแต่ลมเหรอ
ฝน
แล้วนานกี่นาที
ครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมง
ใช่
ฝนตกครึ่งชั่วโมง แต่ไม่ได้ตกตลอดใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นลมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งตกมันผ่าปุ๊บมันก็ตกเลย
นางกำลังจะขึ้นแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมีไฟอ่ะมาเสียบปลั๊กหน่อยดิ เพราะพี่เป็นคนไฟแรง ไม่ได้เสียบปลั๊กหน่อยแล้ว
<laughs>
เสียบปลั๊ก
เรียนได้ไหม
พี่เสือเป็นคนไฟแรงเสียบไม่ได้
ชอบกินเหมือนหลานเลย
เช็ดให้แห้งแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ฝั่งนี้เสียบฝั่งนี้ พี่เสือเช็ดให้สะอาดแล้วให้แห้งแล้วไม่เปียกแล้วแต่ว่าเราเป็นคนไฟแรงไง
แชบ
หนึ่ง
เออ
ข้างบนข้างบนหนึ่ง
เออเออ
สอง
เสียบไม่ได้
เสียบได้สิเสียบทุกวันน่ะ
วันนี้ลำมืดจังนะคะ
เหรอ ไม่ได้เสียบฝั่งนู้นไม่ได้เสียบฝั่งนู้น
เสือเสียบทุกวันเลย
FC ที่เป็นเจ้าภาพ
บ่
ไม่
มะขามเปรี้ยวนะบอกว่าเดี๋ยวจะดูในไลฟ์สด
เอา
หนึ่ง
ไม่ได้
เมื่อกี้ทำไมเป็นอะไรทำไมเป็นอะไรตะกี้เนี่ย
หาเสียบไม่ได้
ทำไมเสียบไม่เข้า
แสดงว่าหมดไฟ
FC เจ้าภาพรำในค่ำคืนนี้เป็นเจ้าภาพจากกัมพูชา
สวัสดีค่ะโอ้จากกัมพูชา
เพื่อนบนให้ได้ลูกและตอนนี้เพื่อนก็สำเร็จแล้ว
อ๋อแก้บนขอให้ได้ลูกเนาะนะฮะ
โอ้ยดีใจด้วยนะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
น้องเหยาเหยา
เสือมาแก้ให้หน่อย
โอ้
เหยาเหยา
น้องเหยาเหยา
เป็นอย่างไร
ของย่า
เป็นภาษาจีนเหรอ
มันเป็นแบบนี้
คุณสมชายบอกเข้าใจตรงกันครับคำถามนี้จะถึงพรุ่งนี้วันสัปดาห์คุณสานะคะจ้ะคุณดีแท็กคุณปันออนนะคะจ้ะ ถ้าใครมีคำถามนี้ก็เวลาป้าไลฟ์สดก็ไปชมได้นะคะจ้ะ
นี่ก็เป็นเบื้องหลังก่อนจะรำนะคะทุกคนก็ ต้องรอดูต่อไปนะคะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงแอนค่ะ
เด็กหญิงแอนชื่อนามสกุล
เดินทางมาจากกกอกค่ะวันนี้
กกอกแล้วกกอกเป็นใคร
เอ้ากกอกกกอกเป็นชื่อหมู่บ้านไม่ใช่เป็นใคร
นึกว่าเป็นชื่อตัวเอง
แอดมินน้อยมาแล้วเหรอคะใช่ค่ะพี่ฟ้า
เป็นคนไทยแต่ว่า
คุณมะลิสวัสดีจ้าวันนี้เราดูเขาฉาบปูนนะที่
เป็นคนไทยแต่ ทำงานแล้วก็ได้แต่งงานอยู่ที่กัมพูชา
ห้าง ระหว่างเดินทางมานะลุงช่างก็ดูไลฟ์ป้าไทยบ้านนะ
ติดต่อผ่านแอดเปรี้ยวมานะ
จ้ะ เห็นเล่นกับมินน้อย
ตอนนี้ทั้งสองช่องเลยนะครับทั้งมนโอมชาแนลและก็เสือพาไปนะครับ
นะคะ FC
นี่ก็เป็นภาพเบื้องหลังนะคะทุกคน
นะแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่
นี่นะคะ
นะน้องต้นอ้อนะฮะ
พรุ่งนี้มีรำ18นางรำเนาะ
รำนะครับผม
ตอนเช้าบอก อ๋อรำตอนเช้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็มีรำอีก
อย่าลืมนะคะ เสื้อสี ที่เราไม่เคยใส่นานนาน สีอะไรวะเสือ
กรมท่า
กรมท่า
พรุ่งนี้มีรำรอบเช้าอีกนะฮะ
กรมธาตุนะ สีกรมอ่ะตอนที่เราเคยสั่งมา
สีกรมสีกรมยุคแรกๆนะ
ของค่อย
เออ
ต้อง
ยังใหม่แจ๋ว
สี่คน
ไปหา
อยู่เลย
เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปหาเสื้อแล้วว่าสีกรมอยู่ไหน
สีกลมอยู่ไหน
เออเพราะว่าเราไม่ได้รำใส่เสื้อสีกรมนานแล้วนะฮะ เปิดเทอมวันไหนครับ
มน
งงเลยนะครับ
เปิดเทอมวันที่28 ตุลาวันนี้วันที่20เนาะ
ก็อย่างที่หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
กว่า
ต้องตัดผมใหม่ไหม
เดี๋ยวก็แต่มันก็เฟื่องขึ้นเรื่อยๆครับ เนี่ยมันยังไม่ปักหูก็ยังไม่ถือว่านี่
ยังโอเคอยู่ครับ
ยังผ่าน
ถูกต้องค่ะ เนาะ
ดูที่มันใส่เสื้อสี
น้อยน้อยน้อย วันนี้มีน้อยใส่ชุดสีเดียวกับเรารำเลยนะไป อุ้ยนอนรอขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะคะเดี๋ยวเรา
รอบเดียวเหรอ รอบเดียวเหรอ
รอบเดียวใช่ไหมตำบล
งานเดียวงานเดียว
งานเดียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีน้อยพอจะเอ้านาเดียไปสิเหรอ เอ้าเหรอ
เข้าแถวนั่งรำเข้าแถว
นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะคะก่อนที่เราจะรำนะคะทุกคน
จ้าลูกจ้านั่งลงนั่งลง
นะโมตัสสะก่อนไอ้มิน
ไปเลย
ตอนไม่ดาไม่อยู่กันก็อ้อนใส่เสือนี่แหละ
อาทิตย์นี้จ่าเอ็มไม่ได้มานะคะ เพราะว่าจ่าเอ็มติดภารกิจค่ะ แจ้งไว้อยู่ เอ้าจำปา
อ้อนช้างอ้อนคน
อันนี้ก็เป็นเวลานะคะ
ยิ่งพิการก็ยัง
1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนก็เป็นเวลาที่ น้ำมนต์ก็ต้องมาลำนะคะทุกคน
ขออนุญาตไปไหว้กันเด้อ FC เนาะ
สวัสดีทุกท่านรอบ